สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ หลังจากที่เราห่างเหินกันมานานนะครับ จากการลงคลิปนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมมาปลูก ต้นไม้กันนะครับ ก็เป็นต้นมะขามนะครับ ก็เห็น ชมรมบอนไซเขาปลูกกันนะครับ ก็น่าสนใจอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็เลยจะมาทำอะไรที่เกี่ยวกับ ต้นไม้สักหน่อยนะครับ ก็พอดีที่บ้านนะครับ มีต้นมะขามต้นใหญ่นะครับ แล้วก็มีฝักแก่เยอะนะครับ ก็เลย เอาเนื้อออกนะครับ แล้วก็เอาเม็ดมาปลูกนะครับ ก็เห็นเขาทำบอนไซนะครับ จากต้นมะขามเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับ ต้นมะขามบ้านๆของเราเนี่ยนะครับมะขามเปรี้ยวนะครับ ก็ น่าสนใจนะครับสำหรับมะขามแคะเนี่ยนะครับกำลังฮิตอยู่นะครับ ใน ชมรมบอนไซนะครับ ก็เราไม่มีพันธุ์นะครับ ช่วงนี้ก็ปลูกมะขามเปรี้ยวไปก่อนนะครับ เดี๋ยว ว่างๆเราก็จะหาซื้อมะขามแคะมาปลูกนะครับ เราก็นำเม็ดมะขามนะครับ มาจัดเรียงกันตามหน้ากระดานนะครับสำหรับ เม็ดมะขามของเราเนี่ยนะครับ ก็ ทำการแช่น้ำทิ้งไว้1คืนนะครับ เราก็จะมาเรียง ในวัสดุปลูกของเราให้เป็นช่องไฟนะครับห่างๆกันหน่อยนะครับ วัสดุปลูกของเราก็ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ เรียงไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันติดกันนะครับ เรียงห่างๆหน่อยนะครับ เราก็จะนำ ขุยมะพร้าวนะครับ กบลงไปอีกทีนะครับ ก็ไม่เคยปลูกเหมือนกันนะครับ ลองปลูกครั้งแรกนะครับ เห็น พี่ๆแถวบ้านเขาหว่านตามข้างรั้วนะครับ แค่โยนส่งเดชนะครับ มันก็ขึ้นเยอะแยะเลยนะครับ เอาน้ำรดนะครับ นี่เราทำให้มันดีๆหน่อยนะครับ นี่ครับ แล้วก็โปะทับ เม็ดมะขามที่เราได้วางลงไปนะครับสำหรับบอนไซที่ทำจากการเพาะเมล็ดเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะครับ หลายปีเลยนะครับ 3-4 ปีนะครับสำหรับไอ้ที่เขาทำเป็นทรงป่านะครับ ที่อยู่ในกระถางนะครับ จัด มี ต้นมะขามหลายๆต้นนะครับทำให้เหมือนคล้ายๆพุ่มป่านะครับ ก็ใช้เมล็ดมะขามเนี่ยนะครับ เริ่มปลูกขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นอีกกระบะหนึ่งนะครับ ที่เราหามานะครับ ก็เอามาใส่เม็ดมะขามที่เหลือนะครับ เรียบร้อยนะครับ การเพาะเมล็ดมะขามของเรานะครับ ระหว่างนี้ก็รอเวลานะครับว่าจะงอกเมื่อไหร่นะครับสำหรับ มะขามของเรานะครับ เอาละครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือเมล็ดพันธุ์ต้นก้ามปูนะครับ หรือต้นจามรีนะครับ ซึ่งมีรูปทรงนะครับที่หลายคนนำมาจัดเป็นบอนไซกันนะครับ เอาไม้หลายๆต้นนะครับ มาก๊อปปี้เป็นทรงจามรีนะครับ หรือ ต้นก้ามปูนะครับ เป็นใบก้ามปูนะครับ ที่เอามาใส่ต้นไม้นะครับ สามารถทำปุ๋ยต้นไม้ได้ดีนะครับสำหรับใบมันนะครับ ก็อันนี้ก็คือเมล็ดของต้นจามรีหรือก้ามปูนะครับ ที่เราได้แกะออกจากฝักของมันนะครับ สำหรับต้นก้ามปูหรือจามรีเนี่ยนะครับ ก็มีทรงพุ่มที่สวยงามนะครับ หลายท่านนะครับ ก็นำมาจำลองเป็นต้นไม้เล็กนะครับ ใช้ต้นไม้ ต่างๆนะครับ มาทำเป็นทรงพุ่มของต้นก้ามปูหรือจามรีนะครับ วันนี้เราจะ ทำการปลูกต้น ก้ามปูหรือจามรีกันนะครับ อันนี้ก็คือฝักของต้นจามรีนะครับ เม็ดมันก็จะอยู่ข้างในนี้นะครับ ฝักมันก็จะดำๆยาวๆประมาณนี้นะครับ ส่วนของเม็ดนะครับ ก็จะอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ มันก็จะเป็น เหนียวๆหน่อยนะครับ นี่ครับ เม็ดมันจะอยู่ข้างในนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีรู เม็ดมันก็จะอยู่ในรูเนี่ยนะครับ ที่เราแกะออกมาเนี่ยครับ เป็นช่องๆนะครับ นี่ เห็นไหมครับ หน้าตาของเม็ด ก้ามปูนะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการปลูกกันนะครับ ระหว่าง แล้วก็เทียบกันระหว่าง ต้นมะขามกับต้นก้ามปูนะครับ ว่าอะไรมันจะงอกก่อนกันนะครับ นี่ครับ เมล็ดมันก็จะอยู่ในฝักของมันเนี่ยนะครับ นี่ครับอยู่ในรูฝักของมันนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับต้นจามรีนะครับ เดี๋ยวเรามาเพาะกันนะครับ ว่าระหว่างจามรีกับมะขามเนี่ยครับ อะไรจะ งอกก่อนกันนะครับ นี่ครับ เราก็แกะออกให้หมดนะครับ เปลือกมันแกะออกมานี่มันจะเหนียวเหนียวหน่อยนะครับ มีคล้ายยางในเปลือกนะครับ นี่ครับเมล็ดพันธุ์ต้นจามรีหรือ ใบกัมปูของเรานะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แกะได้จำนวนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเตรียม กระบะเพาะปลูกนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเราก็จะเอาขุยมะพร้าวนะครับปูลงไปนะครับให้ทั่วๆนะครับ แล้วก็จะนำ เมล็ดพันธุ์จามรีหรือใบกัมปูของเรานะครับหว่านลงไปนะครับก็ทำ คล้ายๆกับ ต้นมะขามนะครับ ก็ทำการปู ทั่วแล้วนะครับก็นำ เมล็ดพันธุ์ที่เราได้ เตรียมไว้นะครับแกะแล้วก็เตรียมไว้นะครับแล้วก็ล้างน้ำหน่อยนะครับ เอามาหว่านลงไปนะครับ นี่ครับเมล็ดพันธุ์ที่เราได้ แกะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรียงไปเลยครับโรยโรยไปนะครับ แล้วก็จัดให้มัน อยู่ห่างๆกันหน่อยนะครับ เพื่อ จะได้ เวลางอกแล้วจะแกะออกง่ายหน่อยนะครับรากเขาจะได้ไม่ต้องไปพันกันนะครับ ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะ นำเอา ขุยมะพร้าวนะครับกบลงไปเหมือนที่เราทำกับ เมล็ดมะขามเลยนะครับ ไม่เคยปลูกเหมือนกันนะครับต้นจามรีนะครับ ก็ครั้งแรกนะครับในการปลูกนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะครับสำหรับ ต้นกามปูหรือต้นจามรีนะครับ เอาละครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็นำมาวาง กับ เมล็ดมะขามเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่าระหว่าง ต้นมะขาม ที่เราได้ทำการเพาะเมล็ดนะครับกับ ต้นจามรีนะครับอะไรจะออกก่อนกันและจะใช้เวลากี่วันนะครับก็ฝากน้องๆกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยว จะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูตอนงอกนะครับว่าเป็นระยะเวลากี่วันนะครับแล้วก็ระหว่างจามรีกับมะขามเนี่ยนะครับอะไรจะออกก่อนกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ